สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเพื่อนๆเข้าสู่ช่อง WP Diary นะคะ วันนี้นะคะเราก็จะมารีวิวหม้อนึ่งไฟฟ้า tefel รุ่น VC1006 30 นะ ซึ่งออกมาเนี่ยเขาก็จะเป็นแบบนี้ทะดา อันเนี้ยแพรไปซื้อที่ shopee มา ตอนนั้นที่ซื้อเนี่ยราคาจะอยู่ที่ประมาณ 1,490 แต่ว่ายังไม่บวกค่าส่ง รวมค่าส่งแล้วมันจะอยู่ที่ประมาณ 1,500 นิดๆสิ่งที่เขาแถมมาคือเขาจะมีแถมเป็นถาดกระบะเล็กๆ อันนึงเอาไว้ใส่ในหม้อนี่แหละ เวลาเราเอาไปนึ่งถั่วนึ่งอะไร ตัวถังของเขาก็คือเป็นพลาสติกทั้งหมด แต่ว่าเป็นพลาสติกแบบแข็งกิ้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 งดูแข็งแรงดีนะ แพรก็บอกได้ยากเพราะว่าอันนี้แพรเพิ่งใช้มาเดือนหนึ่ง เดือนนี้เพิ่งใช้ไป2ครั้ง พอเราได้ของมาถึงแพรแนะนำให้ล้างก่อนเนาะ พวกนี้คือเขา ถอดออกมาได้หมด คือมันดีมากนี่มันสามารถแกะออกมาได้ แล้วก็มันจะมีแง่งตรงนี้นะคะ แง่งตรงนี้ใช่ป่ะ กับตัวลิ้นตรงนี้ เราต้องเอามาใส่ให้มันลงล็อกกันนี่แบบนี้พอดี แกะง่ายถอดง่าย ถ้าเพื่อนๆสังเกตนะ มันจะมีรูอันนี้อยู่ เอาไว้ใส่ไข่นะจ๊ะ ถ้าเราอยากจะได้ไข่สุกให้เราหมุนไปประมาณ 12 นาที ไข่จะสุกพอดี แต่ว่าถ้ารู้สึกว่าอยากได้แบบกึ่งๆไข่ลวกประมาณ 6 นาที อันนี้คือเขาแนะนำนะ แพรวยังไม่ได้ลองใช้ดู ชั้นแรกเนี่ยจะเป็นชั้นที่เอาไว้สำหรับใส่น้ำ ตอนที่มาถึงตอนแรกเขาจะยังไม่ได้ประกอบแก้วให้ ก็คือเราต้องคว่ำแก้วลงไปในชั้นแรก นี้ แล้วก็ใส่น้ำลงไป เขาแนะนำให้เป็นน้ำประปานะคะ ชั้นที่2ก็จะเป็นคุณคนนี้ ติ้ง อันนี้เสียบลงไป ให้มันตรงล็อกพอดีนะ มันจะไม่มีการกระเดิดขึ้นมานะ มันจะพอดีล็อก ต่อไปชั้น3เขาจะมีเขียน number ไว้ตรงนี้เนี่ย อันนี้เป็นเบอร์1 เบอร์1คือจะอยู่ชั้นล่างสุด รองลงมาจากที่เราประกอบมาเสร็จแล้วนะ เบอร์1ก็จะอยู่ชั้นนี้ อันนี้เป็นเบอร์1 ต่อมาเป็นเบอร์2 แล้วก็เป็นเบอร์3แล้วก็เป็นเบอร์3 อันนี้ เบอร์3นี่ แล้วก็ปิดฝา ทะแดน คือเวลาเพื่อนๆใช้อย่างแรกก็คือต้องดึงออกมาทั้งหมดก่อน <laughs> นี่กูประกอบไปทำไมเนี่ย เดี๋ยวใส่ฝาครอบไป แล้วก็ใส่น้ำลงไป แพรวแนะนำให้ใส่น้ำแบบเต็มแม็กเขานะ ตัวเวลาน้ำมันสัมพันธ์กับเวลาในการนึ่งเนาะ คือถ้าเกิดว่าเพื่อนๆคิดว่าไม่ได้นึ่งนานอย่าง 10 หรือ 15 นาทีก็คือใส่น้ำครึ่งหนึ่งก็ได้ แต่ถ้าเกิดว่าเรายังใช้ครั้งแรกๆยังไม่แน่ใจว่าเราจะต้องใช้น้ำเยอะน้ำน้อยแพรก็แนะนำให้เติมน้ำให้เต็มดีกว่า แล้วก็ค่อยไปเทออกเอา แล้วเราก็ใส่น้องคนนี้ทับ คือน้องคนนี้พอเวลาเขา นึ่งเสร็จแล้วอะชั้นนี้จะเป็นชั้นที่น้ำของที่เรานึ่งอะค่ะมันตกลงไปอยู่ในชั้นนี้ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราอยากจะทำซอสหรือว่าอยากจะทำพวกน้ำสต๊อกอะเราสามารถที่จะใช้น้ำจากตรงนี้เอาไปทำอาหารต่อได้นะถ้าในกรณีที่อยากจะใช้แค่นึ่งปลาตัวเดียวอย่างเงี้ยก็คือเราประกอบที่ชั้นหนึ่งอย่างเดียว แล้วเราก็สามารถปิด คือไม่จำเป็นที่จะต้องครบ3ชั้นนะแต่ถ้าเกิดว่าเราต้องการที่จะทำขายหรือว่าอยากที่จะทำแบบหลายๆอย่างรวมกันเนาะบางคนอยากจะนึ่งปลาด้วยนึ่งผักด้วยอย่างเงี้ยแนะนำให้ใช้เป็น3ชั้นควรที่จะเอาของที่สุกยากสุดอะ เอาไว้ล่างสุด แล้วก็ค่อยๆเอาของที่สุกง่ายอะ ไต่ขึ้นมาข้างบนนะจ๊ะเท่าที่ Praew ใช้มาอบฟักทองอะครึ่งลูก Praew ใช้3ชั้นเลยหั่นเป็นชิ้นเล็กๆนะคือจะไม่ได้ลงเป็นก้อนใหญ่ๆนะนึ่งอยู่ที่ประมาณ20นาทีค่ะหมุนไปที่20นาทีก็ สุกแบบนิ่มแบบเอาส้อมกดลงไปพอดีนะแล้วก็ถ้าเกิดว่าเป็นถั่ว Praew ใช้ถั่วตอนนั้นประมาณ300กรัม300กรัมก็คือแช่น้ำแล้วเนาะตอนที่ถั่วเขียวมันยังไม่ได้แช่น้ำมันจะอยู่ที่ประมาณ150กรัมอันนั้นอ่ะก็คือแช่น้ำเสร็จ Praew ก็เอามานึ่ง Praew นึ่งแค่ชั้นเดียวชั้นหนึ่งแล้วก็ใช้เป็นไอตัวถาดที่เขาแถมอะค่ะใช้เวลาอยู่ที่ประมาณครึ่งชั่วโมงบางคนอะถนัดรอให้ตัวเครื่องอะน้ำมันเดือดก่อนแล้วเราค่อยใส่เข้าไปแต่อันที่ Praew ทำอะก็คือใส่เข้าไปตอนที่มันยังไม่ได้เดือดเลยเพราะว่า Praew รู้สึกว่ามันร้อนมาก <laughs> เวลาที่แบบมันเดือดแล้ว เราก็คือสามารถใส่ของโดยที่ยังไม่ต้องกลัวร้อนเราก็บิดได้เลยต้องระวังอย่างหนึ่งเวลาเปิดตัวเราอยู่ตรงเนี้ยเราควรที่จะต้องเปิดไปฝั่งนี้เพื่อที่จะให้ลมที่แบบมันร้อนมากๆหันออกไปทางนี้ก่อนไม่งั้นมันจะแบบมีการเคืองตาหรือว่าลวกหน้าได้นะคะต้องระวังตรงนี้ด้วยนะระยะเวลาการนึ่งอ่ะมันจะมีตัวหมุนตั้งแต่5นาทีไปจนถึง60นาทีเนาะคือถ้าเราสังเกตว่าน้ำอ่ะมันลดลงไปเกินครึ่งแล้วแล้วเรากลัวว่าน้ำมันจะไม่พอเขาจะมีที่ให้ใส่น้ำนะจ๊ะคือเราไม่ต้องยกมาทั้งถาดเพื่อที่จะแบบไปเทน้ำใหม่นี่เราต้องแกะตรงนี้กีบ ออกมาแล้วก็ใส่น้ำลงไปนี่ตรงนี้ไม่ยุ่งยากเลยจ้ะที่ใช้มา2ครั้งนะรู้สึกว่าโอเค Praew รู้สึกว่ามันมีเรื่องกวนใจอยู่เรื่องเดียวก็คือมันจะมีคราบตะกังเกิดขึ้น คราบตะกังตรงเนี้ย มันเกิดจากการที่เราใช้น้ำประปาเนาะซึ่ง Praew ไปอ่านดูแล้วเขาก็แนะนำว่าให้ใช้น้ำประปาแหละแต่การที่เราจะขจัดคราบพวกนี้มันมี2วิธีอันแรกก็คือใช้น้ำอุ่นราดเยอะๆกับอันที่2ก็คือใช้น้ำส้มสายชู Praew ว่า Praew จะลองการใช้น้ำส้มสายชูซึ่งเขาบอกว่าให้เราใช้น้ำส้มสายชู1/3แล้วก็ใช้น้ำเปล่า2/3ผสมกันแล้วก็แช่ทิ้งไว้ค้างคืนเขาจะสามารถกัดคราบตะกังนี้ได้นะคะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวไว้ถ้า Praew อะทำแล้วมันออกมาเป็นยังไงเดี๋ยว Praew จะเอาไว้ให้ดูทีหลังเนาะการที่จะใช้น้ำส้มสายชูเขาก็แนะนำว่าให้ทำในทุกๆ7หรือ8ครั้งหลังจากที่เราอะนึ่งเสร็จแล้วคร่าวๆก็มีแค่นี้ น้องไม่งอแง ใช้ง่ายมากแล้วก็ ล้างก็ค่อนข้างที่จะง่าย เพราะว่ามันเป็นอะไรที่แกะออกมาได้ จะมีส่วนที่เราจะไม่สามารถที่จะเอาไปผ่านน้ำประปาได้เลย ก็คือตรงส่วนข้างล่าง Praew ทำแค่เทแล้วก็ใช้ตัวผ้าเช็ดเอา ตัวหัวปลั๊กเขาก็จะเป็นแบบนี้นะคะ เป็นแบบสองขา ก็ใช้ง่าย ถ้าเพื่อนๆมีข้อสงสัยในเครื่องอันนี้ยังไง หรือว่าต้องการให้ Praew รีวิวเพิ่มยังไงเนี่ย สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างได้นะคะ วันนี้ Praew ก็ขอลาไปก่อนละค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย